สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาอัปเดตในส่วนของแอป Bucksify นะครับ ตอนนี้ผมมีคะแนนอยู่ที่ 8,624 BXT นะครับ อันนี้ผมได้จากล็อกอินอย่างเดียวนะ ผมล็อกอินที่เป็นรายชั่วโมงนะครับ แล้วก็ นี่ครับ ล็อกอินรายวันนะ ตอนนี้ 14 วันนะที่ผมเล่นมานะครับ ได้คะแนนมาจากมันได้ฟรีอยู่แล้วนะครับ 5,000 แล้วผมก็ได้มาเพิ่ม อีก 3,624 นะครับ หรือว่าคิดเป็นเงินเนี่ย36 เซนต์นะที่ผมเล่นได้เองนะ ที่มันแถมฟรีมาด้วยนี่ก็รวมเป็น86 เซนต์นะครับ ก็จะประมาณนี้ 10,000 BXT เท่ากับ 1 ดอลลาร์นะครับ ก็ถือว่าได้เยอะนะ เล่นไปเรื่อยนะครับ เพราะช่วงนี้มันก็ได้น้อยนะครับ แต่พอเรา level up ไปเรื่อยเนี่ยมันจะได้เยอะ เช่นถ้าใครทำแบบสอบถามเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้ผมเลเวล7นะครับ แล้วก็ถ้าผมทำแบบสอบถามเนี่ย ถ้าทำสำเร็จนะไม่ปลิว จะได้เพิ่มอีก 1.3% นะครับ ถ้าเลเวล8เนี่ยผมจะเพิ่มอีก 0.25% นะครับ Daily Max Daily Bonus เนี่ยจะได้อีก6 BXT นะครับ ในส่วนของ Level Up เนี่ยผมจะได้อีก 105 BXT นะครับ มันก็ได้เพิ่มเรื่อยๆนะ มาดูในส่วนของ ประวัติการเคลมนะครับ อันนี้ผมรับทุกชั่วโมงนะครับ ผมไม่ค่อยถนัดในส่วนของการเขาเรียกว่าอะไรล่ะ ทำแบบรายชั่วโมงนะครับ ผมก็เลยทำแบบสอบถาม ผมก็เลยรับแบบทุกชั่วโมงนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะ รับไปเรื่อยนะครับ อันนี้ของวันนี้นะครับเนี่ยมันก็ได้ เพิ่มนะครับ 54 BXT นะครับ ก็รับทุกวันนะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ในส่วนของทำแบบสอบถามเนี่ย ก็มีมาให้เรื่อยๆนะครับ ค่อนข้างถือว่าเยอะนะ มีแทบทุกค่ายนะครับ แล้วก็หา สามารถเลือกทำได้นะครับ แล้วแต่ที่เราถนัดนะครับ อันนี้มันจะมีตัวล็อกไว้อยู่นะ เพื่อนๆที่ถนัดลองทำในส่วนของแบบสอบถาม ตัวไหนทำแล้วทำง่ายเงี้ยก็มาแนะนำกันได้นะครับ เพราะว่าผมก็ยังไม่ลองทำเลยนะ เพราะผมทำไปประมาณ2อันนี้ก็บินผมก็ขี้เกียจละ ผมรับทุกชั่วโมงดีกว่า เอาที่ผมถนัดนะ แล้วก็ในส่วนของการรับทุกชั่วโมงนะครับ ก็จะมี1ชั่วโมงรับ1ครั้งนะครับ ตอนนี้เลเวลผมอัพนะ ถ้าเลเวลเราเลเวล6เนี่ย มันจะรับ ปกติจะได้ 10 ถึง 15 ใช่ไหม พอผมอัพเลเวล6เนี่ยมันจะได้10 ถึง 18 นะครับ ก็จะได้ค่อนข้างเยอะขึ้นนะครับมันมีรอบที่ได้ 18ไหมเนี่ย เดี๋ยวให้ดูนะครับเนี่ย สูงสุดผม 18 นะครับ รับ1ชั่วโมงนะครับ มันก็จะอยู่ประมาณนี้ โอเค ทีนี้ในส่วนของการถอนนะครับ ในส่วนของการถอน มันก็จะมีให้เลือกในส่วนของ Gift Card อันนี้ My Wallet Withdraw นะครับ ไม่ต้องคลิกผิด แล้วก็เลือก Gift Card นะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของ มันจะได้เป็นบัตรนะ เป็นบัตร True Money นะครับ เราสามารถเอาไปเติมเกมไปเติมอะไรดีกว่า ถ้าเติมใน True Wallet นี่มันเสียค่าธรรมเนียมค่อนข้างแพงนะครับ ถอน 100 นะครับ หรือว่าเป็นวีซ่าก็ได้นะ หรือว่าต่างๆ หรือว่าเราเติมเงินมือถือ แต่ว่ามันมีแค่ค่ายเดียวนะ วันทุกข้อนะครับ ก็ประมาณนี้ Starbucks โอเค ในส่วนของ Wallet นะครับ มันมีลด 20% นะ ปกติมันใช้ 30,000 แต้มนะ ตอนนี้มันลดลงมานะครับ ปกติ 30,000 แต้ม เหลือแค่ 24,280 แต้มนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้ลองมาหารดูว่า 1BX เนี่ยมันจะเท่ากับเท่าไหร่นะ เดี๋ยวผมลองหารดูนะครับ เดี๋ยวไม่ต้องหารเลยดีกว่า เพราะว่ามัน 1% 1% ของ 100 นะครับ ก็ 242 เนี่ย 242 BX เท่ากับเงิน 1 บาทนะครับ ตอนนี้ผมมีอยู่ที่ 8,624 หารด้วย 242 ก็เท่ากับ 35 บาทนะครับ ตอนนี้ผมมีนะ ก็เฉลี่ยประมาณนี้นะครับ ถ้าคิดในส่วนของลบ 20% นะครับ ก็ขึ้นมาอยู่ 35% ละ เหลืออีก 35 อีกเท่าไหร่ 65% ผมก็จะได้ถอนละ แต่ว่ามันเป็นในส่วนของบัตรนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ ในส่วนของ leaderboard ที่คะแนนสูงสุดนะครับ มันก็มี rank อยู่นะ อันดับ1อ๋อ มันก็จะมีแต่ละประเทศเล่นกันนะครับ ค่อนข้างเยอะนะ ส่วนใหญ่น่าจะเน้นทำแบบสอบถามนะครับ นี่ user โอ้โห คนที่เก็บ token earn นะครับ โอ้โห อันดับ1 250,000 เฮ้ย ของเดือนนี้นะ ใช่ไหม อันนี้ถ้าคิดเป็นเงินนะครับ ถ้าผมคิด 10,000 คะแนนเท่ากับ1 ดอลลาร์นะ ก็ประมาณ 25 ดอลลาร์นะครับ ถือว่าเยอะนะ แต่ถ้าลบ 20% นะ ถ้าเขาเรียกแต่ในส่วนของบัตร ก็น่าจะแลกได้ 1,000 นะครับ 1,000 บาท ถือว่าค่อนข้างเยอะนะ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ การเชิญเพื่อนนะครับ เราจะได้ 10% ของเพื่อนนะครับ อันนี้ผมมีอยู่เพื่อนมาติดตามผม 28 คนนะครับ ส่วนใหญ่เขาก็สมัครเข้ามาดูแล้วก็ไม่ได้เล่นกันหรอก ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวรอผมถอนได้เดี๋ยวผมอัปเดตทีนึง ตอนนี้ผมก็สะสมไปเรื่อยนะครับ แต่ละคนยังเลเวล1ก็มีเลเวล2เป็นบางคนนะครับ ก็เขาลองเล่นดูมันน่าจะนานก็เลยไม่ได้เล่นต่อนะ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ คือผมแนวเล่นสะสมไปเรื่อยนะครับ ไม่ได้ซีเรียสอะไร แต่ว่าใครที่อยากเล่นได้เร็วก็ทำแบบสอบถามนะครับ ของผมเน้นรับทุกชั่วโมงนะครับ ตอนนี้ก็ เลเวล8แล้ว แล้วก็เล่นมา 14 วันนะครับ ก็คือ 2 อาทิตย์ คือผมเน้นแนวรับทุกชั่วโมงอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าปกติเนี่ยผมจะกดแอปบัตเบแล้วก็แคชชีน มาเช็คในส่วนของแอทโพนะครับ แล้วก็ มากดรับ นี่ครับ ทุกชั่วโมงตัวนี้อยู่แล้ว ตอนนี้เหลืออีก 29 นาทีก็อีกครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็จะได้มากดอีกรอบนึงนะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ในส่วนของBucksify นะครับ ใครที่สนใจเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ สามารถสมัครต่อผมได้เลยนะครับ ผมก็จะได้ 10% ของเพื่อนๆนะ ถ้าใครไม่ถนัดในส่วนของทำแบบสอบถามก็ทำแบบผมก็ได้นะครับ ก็คือรับทุกชั่วโมงไป ในส่วนของMy Wallet ตัวนี้มันก็สามารถดูได้นะครับว่า เราได้คะแนนจากตัวไหนบ้างนะครับ คะแนนวันนี้ผมได้ 184 นะ ในส่วนของการถอนก็ยังไม่มี แล้วก็มันก็บอกว่าจำนวนเงินเท่าไหร่นะครับ ก็คือ 86 เซนต์นั่นเอง ก็ดูได้นะครับ อันนี้เมื่อวานนะครับ 13 ชั่วโมงที่แล้ว ผมได้จากเพื่อน 2 คะแนนนะ 2 BX นะครับ BXT บางวันก็ได้ 3 นะ ส่วนใหญ่ผมก็รับทุกชั่วโมงผมไปแล้วแหละ ตอนที่ level up นะครับ มันก็จะได้ นี่นะครับ เพิ่มขึ้นมา ผมก็กดรับไปเรื่อยนะครับ นี่ช่วงที่ตอนนั้นน่าจะเลเวล5นะ ก็คือได้ไม่เกิน 15 BX นะครับ ผมก็กดรับทุกเรื่อยเอาตอนนี้ยังเลเวล 6 ละ 3 วันที่แล้ว ตอนนี้ก็ยังเลเวลเยอะอยู่ นี่ครับ ประวัติ หลักๆผมก็รับทุกชั่วโมงนะ ก็ให้สามารถดูได้นะครับเนี่ย 7 วันที่แล้ว อ๋อ มันดูได้อาทิตย์หนึ่ง แค่นั้นเองนะครับโอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ